สวัสดีครับวันนี้คุณลุงไอทีนะครับเรามี มือถือรุ่นใหม่นะครับเพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นรุ่น Redmi 9 นะครับ ซึ่ง ตัวที่เราได้มาเนี่ยเป็นตัวที่ยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับเป็น รุ่น ปิดซีเรียลเขาก่อนนะเป็น RAM 4 ROM 64 นะครับ ยังไม่แกะอะไรเลยนะฮะให้ดู ยังไม่แกะนำเข้าโดยดีมี่นะครับตัวนี้ ส่วนถ้าเกิดว่าใครได้เป็นแฟนลิงก์หรือเป็นเจ้าอื่นก็อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับเดี๋ยวแกะกันเลยนะครับ เรียบร้อย ออกยากนิดนึง สิ มาแล้ว นะครับฝากล่องก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับก็ ที่ฝากล่องกันก่อนนะครับ ก็เป็นเหมือนกับที่ Google สั่งมานะครับก็ Redmi 9 นะครับ with easy access to the Google App you use most นะครับก็คือมันเข้าไปถึง Google App ได้อย่าง ง่ายนั่นแหละครับที่ใช้กันประจำ นะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน นะครับ ไออันนี้ก็จะมีเคสมาให้ใช่ไหม มีเข็มจิ้มซิมนะครับ เคสแล้วก็คู่มือที่เราอ่านกัน นะครับ เรามาดูคุณภาพเคสกันก่อนนะครับ มือถือเราไว้ที่หลัง มีคนถามมารอบที่แล้วว่าคู่มือมีภาษาไทยไหม ตัวนี้ก็เหมือนจะไม่มีหรือเปล่า ไม่เจอ ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มีไทย ใช่ไหม วันนี้ warranty card ก็ไม่มีไทย คู่มือนะครับผมเปิดอ่านให้ละไม่มีภาษาไทยเมื่อกี้คืออ่านละ นะครับ เคสนะครับคุณภาพเคสจะ เป็นเคสใสบางๆนะครับ ไม่ได้กันกล้องอะไร ปุ่มก็ ไม่รู้ตรงจุกตูดนี่ก็ มีแบบปิด เห็นไหม เป็นปิด ไอ้นี่ไว้หน่อยหนึ่ง นะครับ ใส่มันไว้ มาต่อกันที่ตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวนี้ผมเก็บก่อนนะ เก็บไว้นะครับ คู่มือที่เราอ่านกัน สดๆนี่แหละนะครับ มาที่ตัวเครื่องนะครับ อย่าเพิ่งตัวเครื่องเลยเอาเครื่องเก็บก่อนนะครับ ดูข้างในก่อน ข้างในเป็นสายชาร์จนะครับ รุ่นนี้เป็นสายชาร์จแบบ Type C แล้วนะครับ เขียนกันไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้เป็น Type C เป็น Type C นะครับ Type A to Type C นะ หัวชาร์จที่ให้มานะครับ ตัวนี้เป็น กี่วัตต์ผมขออ่านก่อนนะครับ10 วัตต์นะครับ5 โวลต์ โฟกัสไหม โฟกัสหรือเปล่าไม่รู้นะครับ5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยรองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์นะครับ ก็ไปหาซื้อที่ชาร์จกันนะครับ แนะนำซีมี่ นะครับ เราขายกันตรงๆนี่แหละนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ยังไม่ได้แกะเลย สีที่ได้มามันคือสี ชื่อก่อน Sunset Purple นะครับ ตรง ก็ดูสวยดีนะ แกะเลยฮะ แกะไง แกะตัวนี้ แล้วก็แกะตัวนี้ ตัวนี้ติดฟิล์มมาให้เลยนะครับ จากโรงงานนะครับ โอเค เราก็วางมือถือไว้ก่อนเหมือนเดิมครับ เรามาดูที่ไอ้ใบนี้ที่แปะไว้ก่อนนะครับ กล้อง 13 ล้านนะครับ AI Quad Camera แบต 5,020 มิลลิแอมป์นะครับ 18 วัตต์ fast charge แต่ว่าให้มาแค่ 10 นะครับ จอ 6.53 นิ้ว Full HD Plus นะครับ เป็นแบบ dot drop เป็นแบบติ่งหยดน้ำนะครับ แล้วก็ใช้ Helio G80 นะครับ Helio G80 นะครับ 8 core ซึ่งมี core เร็วเนี่ย สูงสุดที่บูตสูงสุดที่2 GHz นะครับอันนี้เดี๋ยวผม เก็บก่อนเหมือนเดิม นะครับ เครื่องรีวิวเราก็ต้องดูแลเขาหน่อย มาที่ตัวเครื่องนะครับ ผมต้องปิดตัวนี้ ผมบอกว่า ตัวนี้ฝาหลังนะครับ มันจะเป็นเหมือนเป็น ได้ยินเสียงไหม มันไม่ได้เรียบไปเลยนะครับ มันเป็นแบบคลื่นๆอะนะครับผมว่าแจ๋วดีอะ ถ้าซื้อมาคงไม่ใส่เคสอะอันเนี้ย ได้ยินนะ เข้าใหม่ อันนี้ขูดกระเล็ดมาครับแจ๋วดีแจ๋วดี นะครับ สีก็เป็นสีม่วงๆฟ้าๆนะครับ หรือเขาทุบเป็น two-tone ผมดูก่อน เป็นแบบม่วงๆฟ้าๆนะครับ ถูกละ นะครับ กล้องเนี่ยให้มา 4 ตัวนะครับ ตัวบนนะครับ 13 ล้าน ตัวนี้เท่าไหร่ไม่รู้มี TOF ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีแฟลชนะครับ สแกนนิ้วอยู่ตรงนี้ สเปคนี่ยังไม่เปิดดู อันนี้เป็น preview แค่แกะกล่องนะโอเค สเปค หลักๆ เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันนะครับ เขียนตัวเล็กๆว่า AI Quad Camera 13 MP นะครับ ถาดซิมอ่ะแกะดูเลย เข็มจิ้มซิมผมอยู่ไหนเนี่ย ถาดซิมนะครับ เป็นแบบ Triple Slot ถ้าผมจำไม่ผิดเอาจิ้มไปแล้วไม่ออก ต้องจิ้มไปลึกนะครับ ชึบนี่เป็น Triple Slot นะครับ แล้วก็มียางแดงๆด้วยนะครับ ก็น่าจะกันน้ำได้นิดนึงนะครับ กันน้ำซึม ไปด่าน้ำมากครับ น้ำซึมนะครับ ก็ ข้างบนก็มี IR นะครับ แล้วก็ไมค์ตัดเสียง นะครับ ด้านนี้มีถาดซิมเนาะ ด้านนี้มีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วด้านล่างก็เป็นลำโพง พอร์ตเป็น USB-C นะครับ แล้วก็มีไมค์แล้วก็มีรูหูฟัง 3.5 นะครับ ประมาณนี้ติดฟิล์มมาให้แล้ว นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการแกะกล่อง ส่วนรีวิวเต็มๆ รอ ว่างๆ ก็น่าจะ วัน เสาร์นะครับ น่าจะได้ทำรีวิวเต็มๆกัน ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็มีอยากให้ลอง test อะไร อยากให้ลองทำอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ 3 วันนี้เดี๋ยวรับ เป็น list มาแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันว่า เราจะ test อะไรกันบ้างนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ